มั่วแล้ว call center ปะเนี่ยโอ้ แม่งตอนนี้มีแต่ call center เบื่อชิบหาย
เฮียคะ ใบตัด4 นิ้ว GTO นี่กล่องเท่าไหร่คะ
กล่อง500แต่ถ้าเอา2กล่องอะเฮียคิด480พอ
งั้นเอา2 กล่องเลยค่ะเฮีย
2กล่อง960ลดไปกล่องละ20เนาะอ่ะ
โอ้โหเฮียคะเฮียทอนเงินเกินนะคะ
เอ้าเหรอไหนทอนไปเท่าไหร่
ทอนมา60 บาทค่ะ
ทอนเงินเกินเนาะเฮ้ยโอ้ยใช้ได้เนี่ยลูกค้าคนนี้นี่โอเคเลยนึกว่าจะเฮียถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยรับไปอะไปแล้วนะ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 ไม่เป็นไรนั้นเอาไอ้นี่มา ไอ้2กล่องเนี้ยอย่าเพิ่งเอาไปไอ้เนี้ยของหมดอายุ เอาตัวนี้ไปเนี่ยอันนี้ของยังดีอยู่
งั้นขอแบงค์พันคืนนะคะเฮีย
อ่ะทำไมอ่ะ
อ๋อมันเป็นแบงค์ปลอมค่ะ
อ๋อโอเคโอเคเอาคืนไปอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยุ่งไปเมื่อกี้ลืมโทรศัพท์ไว้อ่ะโทรศัพท์คืนไปด้วย
ตลับเมตรค่ะเฮียไม่รู้มันติดมาได้ยังไงอะค่ะ
อ๋อตลับเมตร
ติดมือมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะไม่รู้ติดมาค่ะ
อ๋อยังไม่ได้คิดตังค์ใช่ไหมโอ้ โอ้โหนี่ลูกค้าคนนี้สุดยอดเลยดีจริงๆเลยไม่ผิดหวังเลยโอเควันหลังมาอุดหนุนกันใหม่นะ
ได้ค่ะ
อย่าลืมนะครับมีปัญหาปรึกษาให้เก่าสวัสดีครับ